วิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอากาศสมิงพระพุทธคุณังอากาศสมิงพระธรรมเมตังอากาศสมิงพระสันตุเม ราคันตุสุราคันตุ
ให้คนจักรวาลแปดทิศนี้สั้นๆนะคะ
แพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเต สมันตา สัตโยชนะสหัสสานิพุทธชาลปริเกเต ราสมันตา สัตโยชนะสหัสสานิธัมมชาลปริเกเต ราคันตุสุราคันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเต สมันเกเต ราคันตุสุราคันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว
หน้าหมื่นสามค่ะ ไหว้พระจุฬามณีนะคะ สวดตามก็ได้ มันสั้นๆนะคะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะ โมข้าจะไหว้ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ เมื่อข้า จะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิตจำนงตรง มณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ ที่สักการกุศลสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมข้าจะไหว้ พระธรรมเจ้าของพระพุทธองค์ เมื่อข้า จะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิตจำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬา มณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ ที่สักการ พุทธองค์ เมื่อข้า จะดับจิตลงอย่าให้ไหลลงขอให้จิตจำนงตรงทางพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้ทันพระศรีอาน ข้าจะไปนมัสการพระเกศแก้วพระจุฬา มณีเจดีย์สถานเป็นที่ไหว้ ที่สักการกุศลสัมปันโน ติ คาถาเงินล้าน ก็ให้บูชาเก้าจบ เราสักสามจบหรือห้าจบสามจบนะคะ โอตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมกะปูจิโตโส จบที่หนึ่งนะคะจบที่สอง สัพปติฉามินาสังสิโม ธัมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปรายันติ ธัมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเตภาหุหติพุทธมหาปุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมานะพุทธัสสะสวาโห สัพปติฉามิเพเพพาพาหาหาลือ มะนำมาเงินอะนำมาทองอุนำมาซึ่งสิ่งของนานาชนิดเอหิจิตตังจิตมนุษย์ทั้งหลายจงนำมาให้ฉันเร็วๆเอหิจิตตังปิยังมะมะพุทธังลาโภ นะโมพุทธายะธัมมังลาโภ นะโมพุทธายะสังฆังลาโภ นะโมพุทธายะสีวลีจะมหาเถโร เทวตามนุสสา จักภูชิโตโส จบที่สองจบแล้วนะคะจบที่สามนะคะ สัมปติฉามินาสังสิ วิเตภาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมานะพุทธัสสะสวาโห สัมปติฉามิเพเพพาพาหาหาลือลือมะนำมาเงินอานำมาทองอุนำมาซึ่งสิ่งของนาโภ นะโมพุทธายะสังฆังลาโภ นะโมพุทธายะสีวลีจะมหาเทโร เทวตามนุสสา จักภูชิโตโส สาธุประการนะคะ มาถวายสังฆทานร่วมกันนะคะ ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหนขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายธรรมในครั้งนี้จงสำเร็จเป็นปัจจัยไร้ราคีให้ฉันนี้พ้นกิเลสเขตกันดาร ที่สำเร็จพระอรหันต์ ตัวของฉันอย่าได้พบความขัดสนพร้อมทวยเทพและสวรรค์จงบันดล ให้เลิศล้นทรัพย์ยศปรากฏดีคำไม่ดีอย่าบังเกิดกับตัวฉันทุกสิ่งสารพร้อมพรูนบุญราศีคนใจบาปหยาบช้าไร้ปราณี
ก่อนที่เราจะออกไปเวียนเทียนจิตเราเป็นกุศลสูงมากเลยพระอาจารย์จะขอโยมอยู่เรื่องหนึ่งให้นั่งสมาธิสามนาที หนึ่งนาทีแรกให้บุญนี้ ให้รักษาร่างกายของเรานาทีที่สองยกบุญนี้ให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ บุญหนึ่งนาทีที่สามแผ่ส่วนบุญนี้ไปทั่วประเทศไทยเลย เราได้นั่งสมาธิในโบสถ์อัศจรรย์เป็นเรื่องที่หาได้ยาก หนึ่งนาทีที่สอง ยกบุญกุศลนี้ให้แก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์และญาติมิตรสหายที่มีส่วนในบุญนี้ นาทีที่สาม อุทิศส่วนบุญกุศลให้แด่ประเทศไทยให้แด่เทวดารักษาประเทศไทยให้ประเทศไทยเรา คงอยู่ตลอดไปชั่วกาลนานอ่ะนั่งเลยโยม ประมาณสามนาทีแล้วค่อยออกไปเวียนเทียนด้วยกัน ส่วนเด็กๆปล่อยเขาไปโยมเด็กๆปล่อยเขา
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่วัดหัวสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและด้านหลังของดิฉันนี้นะคะก็คือโบสถ์ของวัดหัวสวนนั่นเองค่ะอยากจะบอกว่าเป็นโบสถ์ที่เรียกได้ว่า Amazing unseen thailland มากๆเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเราคงจะหาที่ไหนที่มีโบสถ์คล้ายกับลักษณะนี้ได้ยากค่ะเพราะว่าโบสถ์แห่งนี้นะคะเป็นโบสถ์ที่สร้างมาจากสแตนเลสค่ะซึ่งสแตนเลสเนี่ยสามารถมีอายุได้ถึง สองพัน ปีด้วยกันนะคะและ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรามายืนอยู่ค่ะกันที่โบสถ์สแตนเลสแห่งที่สองของประเทศไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและโบสถ์แห่งนี้ค่ะมีชื่อ เอ่อโบสถ์นะคะจากวัดหัวสวนนั่นเองค่ะซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นโบสถ์แห่งที่สองของประเทศไทยนะคะแต่ว่าเป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะและสวยที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ มูลค่าในการสร้างโบสถ์แห่งนี้นะคะใช้เงินถึงจำนวน สามสิบ ล้านบาทด้วยกันค่ะแต่ว่าโบสถ์แห่งนี้ค่ะจะสามารถอยู่ได้จนถึง สองพัน ปีด้วยกันค่ะแม้ว่าในสมัยก่อนนะคะอาจจะมีการต้องบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ที่เป็นปูนนะคะแต่โบสถ์ที่เป็นปูนก็อยู่ได้เพียงประมาณหลักร้อยปีเท่านั้นค่ะท่านเจ้าอาวาสนะคะเลยตั้งใจที่จะสร้างโบสถ์สแตนเลสแห่งนี้ค่ะให้มีอายุยืนนานที่สุดเพื่ออยู่คู่พระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะกองทัพธรรมธรรมยาตราของเราค่ะก็ได้เดินเวียนเทียนนะคะกันภายในโบสถ์สแตนเลสค่ะของวัดหัวสวนกันนะคะซึ่งเรียกได้ว่าบรรยากาศตอนนี้นะคะมีผู้อิ่มหนำสำราญไปด้วย แสงแห่งบุญแสงแห่งธรรมณตอนนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะสังเกตจากด้านหลังนะคะก็จะมี ญาติธรรมนะคะได้ถือธูปถือดอกบัวนะคะดอกบัวที่ผ่านการคัดสรรนะคะด้วยหัวจิตหัวใจค่ะในการเวียนเทียนในครั้งนี้นะคะถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนไปสักเล็กน้อยค่ะแต่ดิฉันเชื่อมั่นเลยค่ะว่าจิตใจของ พุทธศาสนิกชนในวันนี้ค่ะต้องชุ่มฉ่ำไปด้วยความอิ่มบุญกันอย่างแน่นอนค่ะ
ไปแล้วนะพี่ปัง
ค่ะณตอนนี้นะคะเรามายืนอยู่ค่ะกันที่โบสถ์ของวัดหัวสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากมองไปด้านหลังของดิฉันนะคะ ถามจากความรู้สึกเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าเป็นโบสถ์ที่มีความน่าทึ่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าโบสถ์แห่งนี้นะคะ สร้างจากสแตนเลสค่ะ ตามประวัติแล้วนะคะ โบสถ์ของวัดหัวสวนค่ะ สร้างเป็นแห่งที่สองของประเทศไทยนะคะ ซึ่งโบสถ์หลังนี้แหละค่ะเป็นโบสถ์ที่มีความสวยสุดในประเทศไทยค่ะ และมีความใหญ่ที่สุดของโลกด้วยค่ะ ซึ่งการสร้างโบสถ์เป็นสแตนเลสนี้นะคะ มีรากฐานค่ะมาจากแนวคิดของเจ้าอาวาสของวัดหัวสวนนะคะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยวัดหัวสวนมีโบสถ์ซึ่งเป็นปูนค่ะ และปูนเนี่ยมีเอ่ออายุการใช้งานประมาณหลักร้อยปีนะคะ แต่โบสถ์แห่งนี้นะคะโบสถ์ของวัดหัวสวนค่ะ มีอายุการใช้งานได้ถึงประมาณหลักพันคือ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ปีเลยทีเดียว เพราะว่าสร้างมาจากสแตนเลสนะคะ หรือเรียกได้เลยว่าเป็น Amazing unseen thailland จริงๆค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ นะคะก็เรียกได้ว่าโบสถ์ของวัดหัวสวนเนี่ยไม่ได้มีแค่ความพิเศษเฉพาะทั้งโบสถ์เป็นสแตนเลสเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายิ่งไปกว่าความเป็นสแตนเลสค่ะ คือการสามารถแกะสลักบนลวดลายบนสแตนเลสนั้นได้ค่ะ ดังเช่นหน้าต่างนะคะที่เราจะเห็นอยู่ณตรงนี้นะคะ เห็นได้ว่านะคะเป็นรูปพระพุทธเจ้าค่ะหรือเทวดานะคะ ซึ่งเทคนิคในการทำให้ภาพสวยงดงามและวิจิตรขนาดนี้นะคะ ช่าง จัดทำเนี่ยได้ใช้เทคนิคของการกัดกรดค่ะ จากนั้นก็คือเทสีเหลืองหรือสีทองลงไปนะคะ เพื่อทำให้เกิดลวดลายอันวิจิตรตระการตานี้ขึ้นมาได้นะคะ อาจจะเห็นว่าสแตนเลสเนี่ยสามารถที่จะสะท้อนให้เราเห็นทัศนียภาพโดยรอบได้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนี่นะคะ ภาพที่ฉลุอยู่บนนี้นะคะ ก็แสดงให้เราเห็นถึงความเป็นไทยและวัฒนธรรมที่ฝังรากลึกอยู่ในพระพุทธศาสนาของเราตลอดมาค่ะ ค่ะต่อมาจากด้านหน้าต่างนะคะ ด้านนอกของอุโบสถค่ะ ยังมีการแกะลายสแตนเลสนะคะ ให้เป็นรูปพระอรหันต์ถึง แปดสิบ องค์ด้วยค่ะ แต่ว่ารูปที่เราเห็นปรากฏอยู่นี่นะคะ คือรูปของนกยูงค่ะ ที่กำลังรำแพนหางอยู่คู่กันนะคะ สองตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ใช้วิธีของการแกะสลักให้วิจิตรการตาบนลายสแตนเลสนั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยการมาที่วัดหัวสวนนะคะ เป็นอะไรที่เอ่อเราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าการที่เราเห็นเอ่อ วัดที่เป็นสแตนเลสเช่นนี้นะคะ แล้วก็เห็นการแกะลายลงบนสแตนเลสเช่นนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยคิดมาก่อนก็ได้ว่าจะมีเช่นนี้ในประเทศไทยค่ะ แต่เหตุการณ์เช่นนี้ได้เกิดขึ้นแล้วณที่แห่งนี้วัดหัวสวนค่ะ ค่ะที่ทุกท่านเห็นนะคะในกำแพงรอบนอกของพระอุโบสถวัดหัวสวนนะคะ นั่นคือการแกะลายสแตนเลสค่ะ ให้เป็นรูปพระอรหันต์ทั้งหมด แปดสิบ องค์นั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละองค์ที่ได้รับการแกะสลักเป็นรูปนะคะ ก็มีพระนามของพระองค์ ตามรูปนั้นค่ะ ค่ะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ที่กำแพงรอบนอกของวัดหัวสวนนี้นะคะ ก็คือ การแกะลายสลักสแตนเลสค่ะ ให้เป็นรูปพระอรหันต์ทั้งหมดจำนวน แปดสิบ องค์ด้วยกันค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวอย่าง ห้า องค์ค่ะ ที่อยู่บริเวณรอบนอกนะคะ ของกำแพงวัดค่ะ ด้านบนนะคะเป็นรูปของพระอัญญาโกณฑัญญเถระนะคะ ซึ่งเป็นเอกตะทางรัตตัญญูค่ะ ด้านซ้ายมือลงมานะคะ คือพระวัปปะเถระค่ะ ขวามือนะคะ คือพระภัททิยเถระค่ะ ด้านล่างลงมาด้านซ้ายมือนะคะ เป็นพระมหานามเถระค่ะ และสุดท้ายค่ะ คือพระอัสสชิเถระค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นภาพที่วิจิตรการตามากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นคุณค่าวรรณศิลป์ศิลปะที่ควรจะอนุรักษ์และถ่ายทอดไว้ค่ะ ชั่วลูกชั่วหลานกันเลยทีเดียวค่ะ ค่ะที่เห็นนี้นะคะด้านนอกพระอุโบสถนะคะเป็นกำแพง สแตนเลสนะคะได้มีการแกะสลักลายค่ะเป็นรูปพระอรหันต์จำนวน แปดสิบ องค์นะคะและที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้ค่ะคือตัวอย่างค่ะของการแกะสลักที่เรียกได้ว่าวิจิตรการตานะคะทรงคุณค่าทรงความอัศจรรย์ไว้ณวัดหัวสวนแห่งนี้เรียบร้อยแล้วค่ะถ้าท่านมองจากด้านบนลงมานะคะจะเห็นว่าเป็นพระอุลุเวละกัสสปะเถระค่ะซึ่งท่านนี้มีบริวารเป็นอย่างมากนะคะ ถัดมาค่ะคือพระนทีกัสสปะเถระค่ะ ต่อมาคือพระพยากัสสปะเถระค่ะ ค่ะและองค์ต่อมานะคะท่านมีเอกทัตตะนะคะทางปัญญาเป็นอย่างยิ่งค่ะคือพระสารีบุตรเถระค่ะ และสุดท้ายค่ะ พระโมคคัลลานะเถระค่ะซึ่งท่านมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ